ก นาริตะเบิ่งอีหยังนะลูก
ดึงดึด
นาริตะ จะกลับบ้านแล้วเหรอคะ
กลับแล้วค่ะ
นาริตะโอ้ยเบิ่งแต่เพลงเจ้าของ
แม่กับลูกนอนแข่งกัน
นั่น
นอนเฮียง
กันวะเนี่ย
โอ้ยนอนสั่งกันกับแม่3 ชั่วโมงอยู่ดอก
บุ้ย
เบิ่งหน้าเพิ่น ฟังเพลงเจ้าของ
มากหลาย
นาริตาจะมากับป้าวันไหนอีกตอบค่ะ
อย่ามาแดงมานะ
โอ้ย <laughs> เบิ่งหน้าเพิ่นน่ะล่ะ
อันนี้อ่ะนั่งเบิ่งคักๆนั่งเบิ่งซะกันนั่งเบิ่งซะกัน
เอาเบิ่ง โอ้กลมค่ะกลมเนี่ย
เหมือนเบิ่งว่าเหมือนรู้จักว่า นางเบิ่งว่าเหมือนรู้จักว่าเป็นชื่อของเลย
อืม เขาจะตื่นกันวะเอ๋ เขาจะตื่นให้กันวะ
เออตื่นแล้วก็เอาผ้าออกมาซักแล้วก็
คู่แฝดมาฮับกันค่ะ
เออ
<laughs> คู่แฝดมาฮับกัน
คู่แฝด รับตัวกัน
โอ้ย
อ่า
ก้มกูสู้กูสู้บ่เนี่ย
หนู ไปไปเมื่อ ไล่นาริตาเมื่อกันบาทเนี่ย นาริตากลับบ้านได้ค่ะ นาริตะ โอ
นอน้โดนอะไร
ย นาริตา
ใช่ไหม
อันกดเป็นเด้เอาเอา
โอลี่
เออ เบิ่งเพิ่นเฮ็ด นาริตาเอาเขาจะเห็นสวะ
พุ่นจิ้มจิ้ม
พูด เฮ็ดเป็นคัก
เอาว่าเจ็บมือซั่นบ่ลูก คือเฮ็ดจั่งซี้คักแท้
เฮ็ดแห้งคักจะว่าเพิ่นจับแตะมือหมู่ไปกดให้ตอนนาริตานะ
อันตันอันตันแขนอันตันบ่ทุเรียนมันซื่อบ่เอ้
กิน
เออว่าต่อมาแต่ว่าบ้านไหนขอแต่บ่ทันกิน
เข้าไปในตู้เย็นเมื่อคืนนี่ซีมอยู่คือบ่หวาน
ในตู้เย็นนั่น
เออ
มันอ่อน
บ้านกินจักอันได้นั่นมันแข็ง
โอ้เอื้อยซีมเมื่อคืนนี่ จืดชืดคักบ่แซ่บ
อัดฝากมันซื้อซะเด้อ บ่ได้เบิ่ง
สิไปตลาดด้วยกันได้ยัง ไปหาซื้อน้ำยานางกับผักอีตู่มาหมกหน่อไม้
มันขึ้นก็กินของแม่ต้อม
อ่ะ
นาริตาไปเลยกลับบ้านเลย
อืม
หนึ่งสองตั้ม
กลับบ้านเลยค่ะ
ยิ้มนะลูกยิ้มนะ ถึงจะถึงจะถึงจะปะ
ยิ้มหน่อยค่ะ ไปเลยค่ะป้าอนุญาตให้กลับบ้านได้
บายบายค่ะ
เมื่อไรสิมาอีกเนาะอีหนูเนาะ
อีแม่ก็นอนจนลืมกินข้าวกินน้ำ
นอนข้างนอนเนี่ยวะเอายางอยู่สิไปตลาด
เฮ้อ เดี๋ยวสิบอกดอก
ฝ่าบอกเด้อ <laughs> หนู หนูจะไปได้เหรอคะ
เบิ่งสภาพแม่ดิล่ะ
โอ
ป้าทายิ้ม้เบิ่งสภาพแม่
<laughs> นอนข้างนอนเนี่ยแล้วนอนอันในตาก็นอนบ่ตื่น แม่ก็บ่ติงลูกก็บ่ติงป้านอนเฝ้าบ้านเล่นโทรศัพท์อันจะมาบ่เนี่ยสิเบิ่ง
อันจะ จะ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 ปะปะ
ไปเลยกลับบ้านเลยค่ะไปเลยค่ะ ป้าส่งตัวกลับบ้านแล้วนะคะคุณหนู
ปวดขา
ไป
ปวดคิง
ไปส่งนาริตาขึ้นรถก่อน
กินข้าวแล้วติว่า
ปวดคิงย้อนลำเพิ่น ลำเพิ่นเจริญจิต
เออไปตะเบิงตะเบิงเนี่ยละ ใส่สุดคือเนี่ย คือสุดสมัยเก่าเลยเนาะ
เจิบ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  เจิบเจิบ
พวนบอกลุงเนี่ยพวน
ใช่ละ
คุณลุงร้านสิมาได้อคุณลุง
บายบายค่ะ
<laughs>
บายบายค่ะ
โอ้ยคุณลุงคุณลุง
บายบายค่ะคุณนี่บอกลุงคุณละ บายบายค่ะ
พวน
บายบายค่ะ
<laughs>
บายบายค่ะ
บายบ๊ายบายค่ะคุณลุงตลก
ก็ยิ้มในลูกพี่หน้าบูดแท้
หนูบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายมาจากเมื่อว่าเนี่ยนอนกับป้าอยู่บ่ หนู
บอจ้า
นอนกับป้าอีกไหมคะ
บอจ้าหนูอยู่กับแม่จ้า
มื่อได้สิมาอีกต่อป้าก่อน
วันที่10นั่นแหละจ้า
บ๊ายบายนะคะ
10 เลยจ้า
ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ <laughs> หนาวหน่อยอีหมาหน่อย เฮ้ย ส่งนาริตากลับบ้านแล้วค่ะ นาริตากลับบ้านแล้ว ป้าก็สิเฮ็ดอันธุระป้าปังเจ้าของบ้านเนี่ย คุณลุงหยังคุณลุง
หืม
เฮ็ดหยัง
มันต้องสี
คุณหลานเมื่อนี่จากแล้วไปไสบ้านเนี่ย
ไหนล่ะ
ไปตลาดดีบ่
ไปยัง เดี๋ยวเนี่ย
ว่าส่วนอันคุณลุงไปซื้อกับข้าวค่ะเพราะว่าแนวกินก็บ่มีน้ำกินก็เบิดล่ะ พอดีอันร้านเมื่อแล้วก็จะพากันไปตลาดแล้วค่ะบ้าน น้องกลับแล้วค่ะนาริตะ นาริตะจัง
ว่าให้มาละ
ว่าไห้
ว่า
เนี่ยใกล้แล้วเหรอสิอาบน้ำอยู่บ่เนี่ย
ตามอยู่ เดี๋ยวใกล้แล้วแหละ
โอ้ เออ กลับมาอันป้าก็สิล้างถ้วย โอ้สิหมกหน่อไม้แม่นบ่ฮึ
เออ
อันสิหมกหน่อไม้ค่ะ ป้าสิหมกหน่อไม้ จะหมกหน่อไม้ อยู่อั่นบ้านสองคนค่ะกับลุงเคียนร้านเมื่อแล้วก็จะมีซีรีส์บ้านเนี่ย แปนไม้ลาย ไปหาเตรียมของกันค่ะ เดี๋ยวไปตลาดกันจ้า ค่ะ หลังจากที่อันส่งนาริตะกลับบ้านแล้วเนาะค่ะ อันลุงกับป้ากันสิไปไสคุณลุง
ไปตลาดครับ
<laughs> ซื้อหยังมากินมื้อนี้
มันจะไปซื้อหมูกระทะบ่
เออ ว่าสิไปซื้อหมูกระทะมากินค่ะวันนี้คือได้กินหมูกระทะเนาะค่ะ ว่าจะพากันไปเลาะตลาดจะข้าว อันนี้ใส่แมสอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าอยู่ห้องรถบ่ใส่เนาะค่ะ มันเทื่อลงรถจังสิใส่ คุณลุงวันนี้ไปไสมื้อนี้
หืม
มื้อนี้ไปไส
ตอนไหนยังเว้น
มื้อนี้ล่ะยังกะเว้น
โอ้เฮ็ดงานครับเฮ็ดงาน
โอ้มื้อนี้คุณลุงเพิ่นอยู่บ้านเด้อค่ะ
เฮ็ดงานอยู่บ้านบ่ได้ไปไสดอกมื้อนี้
มื้อนี้คุณลุงบ่ได้ออกนอกพื้นที่เนาะค่ะ
ครับ
อันป้าแจ๋วก็สิไปตลาดไปซื้อผักอีตออีตูแหน่กับข้าวก็บ่มีเนาะค่ะกับข้าวก็เบิด อันสิไปซื้อแนวมาไว้ทำหมกหน่อไม้มื้ออื่นมื้ออื่นเช้าสิหมกหน่อไม้เนาะค่ะ ของโปรดของคุณลุงเคน สิหมกใส่อันนั้นเด้ ใส่หมูสามชั้น
โอ้ยประมาณ
ใส่เครื่องหนึ่ง สิเฮ็ดเบิ่งอะนะบ่เคยกินค่ะ อัน หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นมันแซ่บอยู่บ่ค่ะป้าแจ๋วบ่เคยหมกจักเทื่อ มื้อนี้ว่าจะเฮ็ดลองเบิ่งมันจะแซ่บบ่ มื้ออื่นแม่นล่ะมื้อนี้ว่าซั่นมื้ออื่น มานำทางเนาะค่ะขับรถอัน ก็กล้องก็เป็นสั่นๆจักหน่อยเนาะค่ะเพราะว่าอันลืมเอาอันขากล้องมานำค่ะ ลืมเอาแนวกันสั่นมานำ คุณลุงร้านมวยคิดฮอดร้านบ่มื้อแลงเนี่ย
คิดฮอดอยู่
<laughs> มื้อแลงก็สิได้นอนเต็มอิ่มเนาะค่ะมื้อแลงเนี่ย เพราะว่าอันอีหนูมานอนนำแม่แล้ว โอ้อีกจักมื้อแล้วก็สิมาหาป้าคือเก่านั่นล่ะเพิ่นนั่น จักหน่อยแม่เพิ่นก็เอามาส่งไว้คือเก่า โอ้ฮ้อนเอาฮ้อนเอา
แดดได้เหมือน
แดดคักแดดแน่เนาะค่ะมื้อนี้
มันฝนสิตกบ่ตกเลย
โอ้ย มื้อนี้คือจั่งแดดกว่าซุมื้อนี่แหละแม่นบ่
พายุออกแล้วคือ
เออ แดดโพดแดดเหลือ
พอดีสิได้ใส่ปุ๋ยยางนี่
อันปีนี้ลุงเคนเพิ่นสิเป็นอันชาวไร่เด้อค่ะปีนี้เพิ่นสิเป็นชาวสวนยาง เพิ่นว่าสิพาป้าแจ๋วกรีดยางว่าซั่น <laughs> กรีดก็สิได้อั่นหยอดน้ำส้มซอยเพิ่นอยู่ค่ะหยอดน้ำกรดป้าแจ๋วก็กรีดเป็นอยู่เดะแต่ว่าบ่ได้กรีดมานี่หลายปีแล้วค่ะ ว่ามันลืมแล้วบ่ปานนี้ สิเบิกมื้อใดเกาะ
ว่าวันศุกร์คือวันพุธนี่ล่ะ
โอ้
สองมื้อนี่ล่ะหามื้อดีกัน
วันศุกร์กับวันพุธติหาหมู่เบิกซอยแล้วติ
ผัวเจ๊อ้วนเด้
<laughs> ลุงเคนว่า
สร้างนี่ละม่วนสร้างนี่ละเราสร้างนี่ละ
ส่วนผัวอั่นเจ๊อ้วนซุมอั่นพวกช่างมาเบิกซอยเนาะ ว่าก็สิอั่น เอิ้นง่ายปานใดล่ะ มีแต่ผู้ดู๋ๆอยู่ ลูกน้องอ้ำเพิ่นก็สิเขียนโป๊โอ๊ะช่างอ้ำกี่ดาค่ะตอนนี้ก็ฮอดตลาดแล้วเนาะค่ะจะฮอดตลาดแล้ว อันป้าแจ๋วก็ขออนุญาตลงไปซื้อของก่อนเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ป้าแจ๋วกับลุงเคนก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs>